สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam ในขณะนี้ที่เรากำลังรถติดอยู่นะจ๊ะ boojib ก็จะมา
เพลงจากดิ้งเอาไม้นั่นเองนะคะ Forever นั่นเองค่ะนี่มาชุดแล้ว
พูดอะไรนิดนึง คือวันนี้เราทำงานที่เอ่อ เอ็ม ซี Proton นะคะ สาขาวิภาวดีรังสิตแล้วทีนี้
นี้นะคะถึง ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
จะบอกว่าเขามีจ้างหมอดูมาด้วยจ้ะ มาดูโหงวเฮ้งนะคะ มาดูทำนายดวงชะตาให้ถูกโฉลก ออกรถสีรถอะไรกทอะไรถึงจะดี ซื้อรถดีไหมขับแล้วปลอดภัยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แล้วปรากฏว่ามันไม่ค่อยมีคนไม่มีลูกค้าเราก็เอาเลยจ้ะจัดการเสียบจ้ะดูดวงของเราปรากฏว่าดวงที่ได้ออกมา โอ้โห แม่เจ้ามันตรงมาก
ฟังเพลงอื่นๆค่ะชั่วโมงหน้าเจอ
ตรงสุดยอดเลยจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจกำลังมองหาที่ดูดวงอยู่แล้วแม่นๆ อันนี้ confirm เลยว่าแม่นจริงว่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเราเรื่องญาติอ่าเรื่องอ่าแฟนเรื่องความรัก เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจ แม่งตรงจ้าแล้วมันหนักไปกว่านั้นนะคะ คือพอดีว่าคือเราขอเคล็ด ขอวิธีอะในการแก้เคล็ดกับเขาได้ด้วย อืม ขอวิธีในการแก้เคล็ดของเขาได้ด้วย อาทิเช่นแบบเออไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปทำอะไรจะต้องปิดทองทำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบมันเป็นแก้เคล็ดใช่ไหมเรื่องทำให้แบบเราดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกหน้าที่การงานหรือว่าความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยใครที่บอกว่า เอ่อมีแฟน แฟนมีกิ๊ก แฟนมีชู้ ผมมีเมียเมียผมมีผู้ชายคนอื่นหรือว่า เออเนี่ย ผมแฟนตัวเองอะไรมีผัวผัวมีชู้หรืออะไรเฮ้ยจะบอกว่าตรงด้าเพราะว่าพี่ๆเซลล์อะ ที่ศูนย์ดูแม่งกันทุกคนเลย ทีนี้ตา boojib จ้า boojib ก็ไม่ค่อยได้ฝักใฝ่อะไรเรื่องผู้ชายอะไรมากใช่ปะก็เลยดูเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องเงิน อะไรประมาณนั้นมากกว่า เรื่องแบบธุรกิจการดำเนินชีวิตของเราสุขภาพ ดูไปเรื่อยปรากฏว่ามันใช่เลยอะหนักไปกว่านั้นจ้า ก็อยากรู้แบบว่า เป็นห่วงคนหนึ่งคน วิโดนแซงเลยที่ขับรถอยู่เนี่ยมีตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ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 เนี่ยก็อยากรู้เรื่องคนหนึ่งคนนะจ๊ะเราก็เลยจัดแจงนะจ๊ะถามไปจ้าว่าเป็นยังไงบ้างเอาวันเดือนปีเกิดไปให้ อ่าปรากฏว่า มันเข้าอีรอบเดิมอีกแล้วอ่ะ กูโคตรเบื่อเลยเรื่องการเข้าอีรอบเดิมอย่างเงี้ยคือ อีรอบเดิมของ boojib ก็คือว่าเรื่องผู้ชายเออเป็นคนอาภัพเรื่องผู้ชายมากเลยอ่ะไม่รู้เป็นอะไร ในชีวิตนี้คือเห็นว่าเออเราทำงานเป็น pretty อย่างนี้เป็น เอ็ม ซี อย่างนี้น่าจะมีคนเข้ามาจีบเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วกูเป็นคนอาภัพมากเลยนะขอบอก ไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่มารักคนที่คบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเปรียบกูก็ทิ้งกูทำร้ายกูนู่นเยอะอ่ะนู่นนี่นั่นน่ะสุดท้ายแล้วก็ไปกันไม่รอดไม่รู้กี่คนต่อกี่คนจนกระทั่งนะคนปัจจุบันน่ะที่เราแบบ คนคนที่เราไว้ใจมากที่สุดและดีกับเรามากที่สุด แม่งกำลังจะกลับมาอีหลอบเดิมอีกแล้ว กูเบื่อเบื่อ เดี๋ยวจะบอกว่าอีหลอบเดิมนี้คืออะไร เดี๋ยวขอขับรถแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อประเด็นก็คือว่า อ่า แฟนเออแบบมีกุ๊กมีกิ๊กมีคุยกับคนอื่นอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวถามก่อนว่าใครเคยบ้างที่แบบว่า มีแบบสามีหรือว่ามีแฟนหรือว่าคนที่แบบที่เรารักที่เราคุยด้วยอ่ะมันติดเกมเออมันติดเกมเคยป่ะเกมอันนี้เพจชะนีฟังไว้นะพวกชะนีทุกๆคนที่ ไม่เคยเล่นเกมไม่ชอบเกมไม่รู้จักว่าเกมมันคืออะไรเดี๋ยวนี้เขามีเกม แบบออนไลน์อ่ะที่แบบว่า บางชะนีบางคนอ่ะก็เล่นเข้าใจป่ะชะนีบางบางนางเนี่ยก็เล่นเล่นเกมออนไลน์อันนี้เออด้วยแล้วเขาก็จะไปคุยกันจะต้องแบบมีคุยกันมีแชทกันอยู่อยู่ในแบบในเกมออนไลน์กันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเออนั่นแหละ คือจริงๆแล้วว่าเหตุเนี้ยมันเคยเกิดมาแล้วสมัยก่อนเมื่อแบบกับแฟนคนเก่ากับแบบว่าตอนสมัยเรียน กูก็เหนื่อยใจมากกับที่เป็นแบบนั้นนะแล้ว เอ่อเพศผู้ชายมันก็จะพูดว่าไม่มีอะไรมันเป็นแค่เกมจริงๆที่รัก นะเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันคุยกันแต่เรื่องเกมนะมันไม่มีแบบอะไรทั้งสิ้นอะไรประมาณนั้นสุดท้ายแล้วนะคะชะนีในเกมเนี่ย มันก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสนิทสนมกันขึ้นทุกๆละทุกๆวันมันก็กรอกหูเราว่าไม่เคยเจอตัวจริงสุดท้ายมันก็เจอตัวจริงจ้านัดเจอกันจ้านัดเจอกันนัดเจอกันไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันเอ๊ะมึงยังไม่เคยพากูไปเลยนี่ว่าใช่ปะคะ คนสวยนางเอกเราต้องเป็นแบบเป็นนางเอกเป็นสาวโลกสวยอะนึกออกป่ะแล้วแบบว่าอีพวกอีพวกนั้นเป็นโลกพวกโลกไม่สวยอะไรประมาณนั้นอะน้าไม่เห็นมาเจอกันกินข้าวกันถูกใจดีดาดีหน่อยถ้าบางผู้ชายบางคนเจอแล้วไม่ชอบก็จบไปบางคนเจอแล้วเอาอ่ะมึงเอาอ่ะด้วยความที่แบบมัน lonely มาก มันเหงามากอ่ะ ขณะที่แบบเราทำงานเรางกงกอ่ะบางทีไม่ทำงานกูอาจจะหงุดหงิดไม่อยากคุยกับมึงอ่ะคุยแล้วอารมณ์เสียเป็นป่ะเราก็ไม่อยากแบบมีปัญหา มันมันก็อยากแบบอยู่กับผู้หญิงที่มันแบบ คุยคอเดียวกันถูกคอนึกออกปะไม่ว่าผู้ชายคนนั้นแบบจะชอบเรื่องรถจะชอบเรื่องเกมจะชอบเรื่องจักรยานชอบเรื่องกางเกงชอบเรื่องเหวหาอะไรก็แล้วแต่แต่แบบผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนแบบชอบในสิ่งที่เหมือนกับเขาชอบอะมันก็คุยกันถูกคอแต่ว่าเราไม่ใช่อ่ะเราไม่ได้ในเรื่องนั้นเราแบบทำงานทุกๆวันกูไปแหกปากโฟนวันละสี่ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่คือทีนี้ ก็ไปนัดเจอกันกินข้าวกันถึงไหนแล้ววะ เสร็จแล้วนะคะ คนชะนีที่ไม่รู้จักกันแล้วก็แบบว่าไม่เคยเห็นหน้ากันคุยกันแต่เรื่องเกมเนี่ย ก็ไปอยู่บนเตียงด้วยกันค่ะ ใครป้าใครเคยเจอแบบนี้บ้างปะไปอยู่บนเตียงด้วยกันจ้ะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไปอยู่บนเตียงด้วยกัน มึงเป็นไงล่ะ ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเจอตัวสุดท้าย มึงเห็นหีเห็นหมอยเห็นหอย อุ้ยหยาบคายตบปากผู้เล่นนะคะ เห็นฮานอยฮานอยกันเลยนะคะ ข้างในอ๋อมึงเอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหม เจ็บมาก ระช้ำ นะคะ ช้ำสวงช้ำหนองมาก แล้วทีนี้นะปัจจุบันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะหาคนที่มันมีความเป็นผู้ใหญ่ มันไม่เล่นเกม อะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบเออพยายามคบคนที่มีผู้ใหญ่ไม่เล่นเกมทำงานมีเงินเดือนอะไรประมาณนั้นแบบแยกแยะออกว่าอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว บอกกูว่าเหงาจ้าไปเล่นเกม แล้วเกมที่มึงเล่นกูก็นึกว่าแบบว่าปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเกมแบบเหมือนเกมเพชรคุกกี้รันอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าหาเหวจ้าออกมาออนไลน์อีกแล้ว เราต้องคุยกันวางแผนกันวางแผนกันถล่มบ้านเมือง สุดท้ายแล้วมึงจะวางแผนกันแบบบนเตียงด้วยป้า ดอกน่าด่าปะชีวิต แล้วจ้ะคิดว่าคนปัจจุบันก็คือ อ่า ไม่ใช่คนไทยใช่ป่ะคิดคิดว่าจะเป็นแค่เฉพาะคนไทย เออ แล้วคนต่างประเทศก็เป็นนะจ๊ะเหมือนกันเลย กูประวัติศาสตร์ซ้ำรอยย้อนรอยมากับกูอีกแล้ว อยากจะบอกว่ากูเหนื่อยใจมากถ้าวันเนี้ย ไม่ได้ดูดวง ไม่ได้ดูดวงแล้วแบบว่าหมอดูอ่ะ อาจารย์เขาไม่ทักมา กูก็ยังคงโง่อยู่อย่างนี้จ้า ก็คือเขาก็พูดเหมือนประมาณว่า เออเนี่ยเขาก็มีคนคุยเหมือนกันนะ แต่แบบ เออเขาก็ให้เราเป็นที่หนึ่งยก ยกให้เราเป็นที่หนึ่งอะไรประมาณนั้น เออเขาแบบไม่เอามาเทียบเท่ากับเราหรอก เพราะว่าเขากลัวผิดเรื่องศีลธรรมหรือว่า บาปกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่สัญญาต่อพระเอาไว้ หูยสุดท้าย มึงก็เหมือนกันป้าดอกประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกลับมาหากูอีกแล้ว เป็นอะไรที่แบบ อะไรอ่ะ พูดไม่ออกอ่ะเพื่อนๆใครเคยเจอบ้างปะ แล้วแบบอีที่บูจิบเงียบไปอ่ะเนี่ยคือแบบ ความรู้สึกกูคือมันพูดไม่ออกอ่ะ คือมันเฮี้ยมากเข้าใจปะ นี่ขับรถเร็วมากนะจ๊ะขอบอก ร้อยกว่าแล้วนะ แปดสิบร้อยกว่าเพื่อจะผ่าไฟแดงกลัวไปไม่ทันแล้วรถแม่งติดอ่ะแถวบ้านอ่ะแม่งทำ บี ที เอส ทำหาเหวแม่งก็ไม่เสร็จดูเด็ก บางคงบางแคราชพฤกษ์เขาขึ้นตอหม้อขึ้นแบบรางกันแล้วอีนี่นี่อะไรไม่รู้ว่าเหล็กมาวางวางวาง สมุทรปราการนะจ๊ะ